สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เซียนอย่างนอกค่ะคุณพี่
อันนี้เซียน แดนใต้ครับ
เซียนแดนใต้
เซียนแดนใต้เนาะค่ะเนาะ เปิดตัวงวดแรกงวดเมื่อกี้เข่าบ่ค่ะพี่
ครับผม ครับเข้าครับ06
โอ
เข้า06
้
ตอน06กับ61ฮะบน
อ๋อเลขเรานี่เป็นเลขคำนวณหรือเลขอะไรจ๊ะพี่
เลขสูตรครับใช้สูตรพม่าครับเดินสูตร
สูตรพม่า
ครับผมสูตรพม่าครับแต่คำนวณใน้รัฐบาลไทยครับ
โอ เซียนแดนใต้แต่ว่าเป็นสูตรพม่าเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้ครับในส่วนของบนอย่างเดียวนะของผมอะ
อ๋อเป็นบนอย่างเดียวเนาะส่วนมากลงล่างด้วยไหมคะพี่โอ้ขาดหมดแล้ว
ครับผม มันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงนะถ้าบนก็คือบนเลยของผมถ้าเข้าอะแต่ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดเนี่ย
อ๋อ เข้ามากี่งวดแล้วจ๊ะ
เข้ามาตลอดนะครับ
อืมเข้ามา
สามตอนนี้สี่งวดนะตั้งแต่สัญจรที่ชุมพรนะ
อ๋อ
เข้าสี่งวดติดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
อ๋อ
สองตัวแล้วก็สามตัวเข้าอยู่ฮะสวยหอยสัญจรที่ชุมพรนะ
ค่ะ
ผมพันไป526งวดนั้น ชุดเดียวเลยนะ
วันนั้นมันออกอะไรฮะ
ออก652ใช่ไหมสัญจรชุมพร
อ๋อเข้าสามตัวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับเข้าสามตัว
โอ้ โอ้อันงวดนี้เป็น2 พฤษภาเนาะพี่เนาะ
ครับ
คำนวณเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
งวด เนี่ยงวดที่ผ่านมามันเข้าสามตัวโต๊ดเหมือนกันนะแต่ว่ามันหลายชุดนะแต่ชุดที่ผมตัดมันไม่เข้าอะ
สามชุดนี่สามหางมีกี่หางครับพี่
เอา ถ้ามีชุดตัดก็ประมาณ2-3หางครับ แต่ผมจะเจาะให้แค่ชุดเดียวครับ
ชุดเต็มแล้วคะ สมมติ ชุดเต็มมีกี่หางจ๊ะสามหางเนี่ย
ชุดเต็มนี้มีประมาณ5หางครับ
โอ้ยหนูว่าเอาชุดเต็มมาเลยพี่ไม่เยอะนะห้าหางน่ะ บางเซียนเขา21หาง12หางอย่างนี้นะจ๊ะ
โอ้มันเยอะเยอะเกินนะครับได้20 กว่าหางนะ
หนูขอทั้งหมดได้ไหมครับพี่ห้าหางเนี่ยสามตัวตรงเราเนี่ย
5หางได้ครับเดี๋ยวเอาตัวเด่นแล้วก็ชุดรองนะมันจะมีชุดเด่นกับชุดรองนะครับ
ค่ะ โอเคพี่หนูพร้อมแล้วพี่พูดมาเลยจ้ะเดี๋ยวหนูจดไปด
ครั้บวิ่งบนครับวิ่งบนผมให้วิ่ง9ตัวเดียวเลย
วย บนวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะเลขวิ่งนี้ไม่หลุดใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ยังไม่หลุดครับเลขวิ่งอ่ะ
โอเค ค่ะ จับคู่เหรอคะทีนี้
วิ่ง9จับคู่2ตัวบนก็มี93 95
เดี๋ยวนะคะจับคู่สองตัวบน มี93 95
ครับ แล้วก็96 90
96 90
ครับ แล้วก็ใส่30ไปด้วยฮะเพราะว่ามันรองศูนย์ไง
กัน30เหรอคะ
ครับกัน30
โอ้เป็นสี่หางเนาะ
ครับตัวกันเนี่ยครับน่ากลัวฮะ
อ๋อตัวกันใช่ใช่น่ากลัวมากตัวกัน
ใช่ตัวกันตอนนี้ช่วงนี้เลขมันจะออกตัวรองนะรอบที่แล้วผมให้วิ่ง
ค่ะ
1 กับ 6อ่ะมันไม่ออกเลยเด่นรองไง
อ๋อมันเข้าหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะ
ไม่ในส่วนของเลขบนนะครับ
อันนี้สองตัวบนทีนี้สามตัวบนได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ สองตัวบนเน้นที่93นะ
ค่ะ สองตัวบนเน้นที่93เนาะ
ครับ93
ค่ะ
แล้วก็30นะสองชุด
แล้วก็ เน้นตัวกันด้วยเนาะ
ครับตัวกันนะหนึ่งชุดนะ
ค่ะแล้วสามตัวบนนะคะพี่
สามตัวบนเด่นหลักร้อยผมให้5 กับ 6นะฮะ
สามตัวบน
เดี๋ยวให้เด่นหลักร้อยก่อน5 กับ 6
หลักร้อยให้ห้ากับหก
ครับฟันไปที่เลข5ครับ
ฟันที่ห้าโอ้โหมาตรงกันพอดีเลย
ครับ
ค่ะ แล้วจับคู่เราล่ะคะพี่
จับคู่สามตัวบนมี593
593
ครับ693
เดี๋ยวเขียนไหม
3 6
593 693เนาะ
6 9
ครับ แล้วก็530
530
690
690
590
590อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
ครับฟันเม็ดเดียวเลยนะฮะผมฟันเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
ฟันเม็ดเดียวสามตัวบนนะเน้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฟันที่530ครับ เม็ดเดียวเลย
53 โอ้มานะเนี่ยเตี่ยใหญ่ก็ให้ มาตรงกันเลย ค่ะพี่แล้วทีนี้สองตัวล่าง
ครับผม สองตัวล่างเดี๋ยวต้องรอก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่อ๋อตอนนี้ให้เอาบนไปก่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับนี่เลขตั้ง 1,000 ชุดนะผมตัดออกมาเนี่ยตอนแรกมันมีจากชุดโครงสร้าง36ชุดนะ ตัดมา25แล้วก็มา18 15เหลือ8 แล้วก็เหลือ4เนี่ยแล้วก็ที่เหลือ5 ต้องกันตัวรองไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
เชียนแดนใต้เนาะเป็นยังไงฝนรออ่อนฝนตกไหมคะทางภาคใต้คุณพี่
แดดเปรี้ยงๆเลยครับตอนนี้
ร้อนเนาะ
ครับผม
ร้อนมากเลย
ร้อนมากครับช่วงนี้น่าจะช่วงเท่าไหร่ใกล้ๆเข้าพรรษาครับมีตกช่วงนั้นนะ
อ๋ออืมช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนของภาคใต้ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ครับมันช่วงเดือนน่าจะช่วงเข้าพรรษาครับช่วงเดือน7เดือน8ฝนจะตกชุกมากเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูขอทวนเลขเนาะ
ครับ
บนวิ่ง9ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีจับคู่2ตัวบนจะมี93 95 96 90แล้วก็กันที่30ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เด่นที่93กับ30เนาะ
ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะ ในสามตัวบนพี่ให้หลักร้อยมามี5กับ6แล้วก็เด่นไปที่5ใช่ไหมคะ
ใช่ครับฟันไปที่เลข5 ครับร้อยบน
ฟันไปที่5 เนาะ ทีนี้จับ3ตัวบนก็มี593 693 530 690 590พี่ฟันเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ530เนาะ
ครับงวดนี้ฟันตัวรองนะเม็ดเดียวเลยฮะ
ค่ะ
ฟันเลขเด่นรองนะเพราะว่ามันเด่น9รอง0
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมให้ยืนเลข9ไว้
อ๋อ ยืนใน9เนาะพี่เนาะ
ครับ
ใครสายวิ่งสายเหนื่อยเอาไปวิ่งได้เลยใช่ไหมไม่มีพลาดนะพี่เนาะ
ยืนเลข9 ไป ครับไม่ยังไม่พลาดครับเลขวิ่งอ่ะ
อืม
ครับ ในส่วนของล่างรออีกสักประมาณ 5-6 วันครับแล้วมันต้องละเอียดหน่อยฮะเลข
เมื่อกี้เข้าบนเนาะ
ครับเข้าบนครับ
แต่ส่วนมากของพี่จะเข้าบนใช่ไหม
ใช่ครับ จะเข้าวิ่งบน2ตัวบน
ละ ค่ะเคยมีเข้าบนเข้าล่างไหม
3 ตัวบน 3 ตัวโต๊ะ
ค่ะเคยมีเข้าบนเข้าล่างไหมจ๊ะพี่
เคยมีครับเคยมีเข้าหมดเลยเข้าหมดเลยก็มีครับ มาเต็มเลย
อ๋อ
เคยมีเหมือนกัน
ค่ะ เคยเข้าบนเข้าล่างเลยเก่งเข้าแต่สองตัวบนนี้ก็สุดยอดแล้วนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม คือเลขมันน้อยชุดนะเนาะมันคือความละเอียดเนี่ย
ใช่ค่ะน้อยน้อยชุดมาก
ถ้าผมให้หลายชุดนะมันคือสมาชิกก็ซื้อไม่ไหวนะ
ค่ะอันนี้ก็บนแค่5หางเนาะ
ครับ
ที่จริงก็จริงคุณพี่บอกว่าจะเน้นให้เม็ดเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าหนูขอมาทั้งหมดคือ5หางเนาะ
ครับผม ใช่ใช่
5หางถือว่าไม่เยอะเลยพี่
ผมให้ ครับ
ค่ะ
แต่ที่จริงมันมีแค่ถ้าผมจะเอาเด่นนะมันมีแค่3ชุดอะ
มีแค่3ชุดเนาะ
ครับมีแค่3ชุดนะสุดๆแล้วนะคือผมไม่ให้เยอะกว่านั้นไง
อ่ะสมมุติเด่นสุดที่พี่จะให้3หางเนี่ยคือมีตัวไหนคะ
ผมว่านะถ้าเด่นสุดนะ93ครับ
93เนาะ
ถ้าเด่นสุดครับ
เด่นสุดๆเลย เด่นสุด93 95เมื่อกี้หนูทุ่มเยอะมากเลย93ไม่แน่เผื่อมาออกงวดนี้
อ๋อครับ มันเลขช่วงเนี้ยจะมาตัวรองเยอะนะมาตัวรองครับ
อืม
มาเลขเด่นรองอะ
ค่ะ
ตัวฟัน
ไม่ค่อยออกเนาะ
ตัวเด่นเด่นเด่น ตัวเด่นไม่ออกมันไปออกเด่นรองวะ
อ๋อ
วันนี้ผมก็ฟันนะฟัน61กับ06อะไงแม่งไปออก06กับตัวเล็กออก
ว่าเมื่อกี้พี่ฟัน61กับ06
ใช่ครับ
มันก็ออกตัวฟันไงตัวเน้นไงพี่
ครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
คือฟันสุดๆใน61นะ
61เมื่อกี้ดังมากพี่
61ดังมากครับดังมากจริงๆว่าที่แล้วมันครับ
ค่ะ มันก็เลยไม่ออกเนาะ
เลขมันก็เลยแบบใช่ไปออกตัวรองนะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ไม่มีตัวรองวิ่งให้หนูนะคะ
เล่นแล้วมาประมาณแค่ครับ
วันนี้ไม่มีตัวรองวิ่งให้หนู
ตัวรองวิ่ง ถ้าวิ่งตัวรองก็วิ่ง0นะครับ
เด่น เลขวิ่งมี9กับ0แต่ว่าเด่นไปที่9เนาะ
ใช่ครับ
จ้ะ0จะมาอีกอยู่เนาะ
รอบนี้มาที่เลขเด่นไง
ค่ะมาที่เลขเด่นเลย
เพราะว่าเอาออกตัวรอง2งวดแล้วแหละที่ผมทำนะเลขบนนะ
ค่ะ ค่ะพี่
ครับ
เอาเดี๋ยวรออีกประมาณสัก5 วันเนาะ
ครับ5 วันก็ได้ครับ
ค่ะ 5 วัน
ในส่วนของเลขล่างนะ
เดี๋ยวคุณพี่จะโทรมา หรือให้หนูโทรไปจ้ะหรือว่าพี่สะดวกแล้วให้พี่โทรมาเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปเองก็ได้ครับในส่วนของเลขล่างนะ
อ๋อได้
ครับเผื่อดวงดีงวดนี้ได้ทั้งบนอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างไง
สาธุเปิดตัวงวดแรกขอให้ดังดังปังปังนะพี่เนาะ
ครับผมก็นั่นแหละแบ่งปันเป็นแนวทางครับพอดีผมเนี่ยผมมีกลุ่มของผมอยู่เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละ คือก็อยากให้ช่องนะ
เอามานำเสนอมาแบ่งปันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแบ่งปันกันครับ
ค่ะงวดนี้โอเค งั้นหนูก็จะรบกวนพี่แค่นี้พี่ให้พร
ครับ
FC เราหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากตัวนะครับเนี่ยเซียนเมืองใต้ครับผม
เชียนแดนใต้เนาะ
เซียนแดนใต้ก็ได้นะครับผม
ค่ะ หนู
ก็ขอให้
เขียนให้พี่เชียนแดนใต้
ครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยปังๆครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณพี่มากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ